สวัสดีครับ วันนี้ Family Campground นะครับอยู่ที่งานเปิดตัวเต็นท์ของ Ogawa นะครับโดย Ogawa Thailand Distributor นะครับเป็นงานเปิดตัวเต็นท์ยี่ห้อนี้ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะจัดงานนี้จัดขึ้นที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับใครที่พลาดงานนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับลองไปดูที่ร้านได้นะครับทาง Ogawa Thailand Distributor เนี่ยมีหน้าร้านด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าในอนาคตข้างหน้าต่อๆไปเนี่ยน่าจะมีการจัดงานในลักษณะนี้อีกแน่นอนนะครับยังมีอีกแน่นอนเลยนะครับ Ogawa เป็นแบรนด์สินค้าจากญี่ปุ่นนะครับปัจจุบันก็อายุ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีนะครับก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เนาะปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็บวกลบก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีพอดีก็แสดงให้เห็นถึงความนิยมในประเทศญี่ปุ่นนะครับ คุณภาพการผลิตที่ยาวนานแบบนี้ก็ แน่นอนนะครับเรื่องของคุณภาพวัสดุนะครับในงานนี้วันนี้นะครับทาง Ogawa Thailand Distributor เนี่ยนำเต็นท์มาทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกันนะครับที่เอามาแสดงในงานวันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า ห้า รุ่นนี้มีตัวอะไรบ้างครับผมไปดูเลยครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกตัวนี้เป็น Type ห้าสิบสอง อาร์ นะครับเป็นเต็นท์ทรงบ้านนะครับขนาดใหญ่ตามสเปคของเขานะครับก็คือเป็นเต็นท์ขนาดที่นอน ห้าถึงหก คนนะครับขนาดหน้ากว้างตัวนี้นะครับสามเมตรสิบแล้วก็มีความลึกอยู่ที่สองเมตรหกสิบมีความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบนะครับ Type ห้าสิบสอง อาร์ นะครับวัสดุเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับแต่ว่าในปีนี้กำลังจะมีตัวที่เป็น ที ซี ที่เป็น Technical Cotton เข้ามานะครับน่าจะช่วงปลายเดือนเมษายนนี้นะครับน่าจะมีของเข้ามานะครับใครสนใจหรือเล็งไว้อยู่อยากดูตัวจริงมาก็ลองไปดูได้ที่ Ogawa Thailand Distributor นะครับผมไปที่ตัวต่อไปกันเลยครับ มาดูตัวที่สองนะครับที่เอามาโชว์ในงานนี้นะครับก็คือเป็นตัว Lodge Shelter นะครับตัวนี้เป็นลักษณะเป็น shelter นะครับก็คือเป็นกลางเพื่อทำเป็นพื้นที่ส่วนกลางสำหรับเวลาไปออกแคมป์นะครับก็ตัวนี้มีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบ นะครับแล้วก็มีความยาวอยู่ที่สี่เมตรหกสิบนะครับสูงสองเมตรสิบเหมือนกันคือยืนได้สบายๆตัวนี้เปิดได้รอบด้านนะครับทุกด้านเลยทั้งสี่ด้านเปิดได้หมดนะครับในงานนี้ก็คือเอามาทำเป็น เคาน์เตอร์ของกาแฟนะครับเห็นไหมครับตั้งโต๊ะได้สองโต๊ะนี่อยู่สบายๆเลยนะครับแล้วตัวนี้มี option เสริมด้วยนะครับเป็น inner เกี่ยวข้างในสำหรับนอนนะฮะตัวนี้วัสดุเป็น ที ซี นะครับ Technical Cotton นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับใครสนใจตัวจริงก็เชิญไปดูได้ที่ Ogawa Thailand Distributor นะครับ มาที่ตัวที่สามของงานนี้นะครับเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ Vigas นะครับ Ogawa Vigas เป็นเต็นท์ขนาดเล็กนะครับตามสเปคแล้วเราบอกว่าเป็นเต็นท์สำหรับนอน สองถึงสาม คนก็ได้นะครับ สองถึงสาม คนผมว่าได้นะฮะวัสดุเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับน้ำหนักเบารวมแล้วทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณเก้ากิโลนะครับหลังนี้นะฮะ ตรงนี้ต้องบอกว่ามีฟังก์ชันการใช้งานที่ดีอ่ะเจ๋งมากๆเลยผมชอบนะครับก็คือเป็นกางห้อมลักษณะเหมือน shelter ก่อนเนาะแล้วก็เป็นเกี่ยว inner ด้านในตัวด้านนอกทั้งหมดเนี่ยมิติด้านนอกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบเนาะโดยประมาณนะครับมีความสูงด้านหน้าอยู่ที่เมตรเก้าสิบและด้านหลังเมตรหกสิบมันจะเป็นลักษณะเป็นเทหลังอย่างนี้เห็นไหมครับอ่าเลยมีความสูงที่ไม่เท่ากันเนาะด้านหน้านะครับก็คือสูงเมตรเก้าสิบด้านหลังเทใดไปด้านหลังเนี่ยสูงที่เมตรหกสิบนะครับทีนี้บอกว่าฟังก์ชันการใช้งานยังไงก็คือด้านในเนี่ยมันมี inner เกี่ยวนะครับตัวที่เป็น inner เนี่ยข้างในเนี่ยก็คือพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่สองเมตรยี่สิบคูณเมตรห้าสิบนะครับก็คือเหมือนเตียงสามฟุตนอนได้สบายสามคนพ่อแม่ลูกนะครับหรือเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับภายในโดยประมาณนะครับก็คือเมตรเก้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะคือก็คือจัดเป็นโต๊ะเล็กๆนั่งกินข้าวนะครับเป็นครัวได้และแถมมี awning ด้านหน้าด้วยนะครับเสริมเข้ามานะครับกางบังขึ้นมาได้อีกประตูด้านข้างซ้ายขวาเปิดได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญคือเขามีเป็นเป็น moonroof นะนี่เห็นไหมครับ สำหรับนอนดูดาวภายในเต็นท์นะโอ้โหไปที่ที่เปิดโล่งดูดาวฟินเลยนะครับผมราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับใครสนใจก็ไปดูได้นะครับที่ Ogawa Thailand Distributor มีหน้าร้านนะครับผมไปที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ก็มาถึงตัวที่ สี่ และตัวที่ ห้า ผมขอพูดพร้อมกันไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นตัวที่ สี่ กับตัวที่ ห้า ตัวที่ สี่ คือเป็นตัวเต็นท์ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นเกรโก้เป็นเต็นท์ทรงห้าเหลี่ยมนะครับ ขนาดใหญ่ นอนได้ ห้าถึงหก คน นะครับสองตัวเลขก็คือเป็น สิบสอง ตารางเมตรนะครับ พื้นที่พื้นที่ใช้สอยภายในเต็นท์ก็คือ สิบสอง ตารางเมตรนะครับ เป็นลักษณะเต็นท์เป็นลักษณะ one pole ก็คือกางเสาเดียวขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นเสาเดียวแล้วก็ขึงเชือก รอบด้านนะครับ ถ้ามองจาก top view ด้านบนคือตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็นห้าเหลี่ยมนะครับ วัสดุเป็น technical cotton นะครับ อยู่สบายอากาศไม่ร้อนนะครับ เวลาโดนกลางแดด อ่ะต่อกันที่ตัวที่ ห้า นะครับ ที่เอามาโชว์ในงานแล้วนะครับ ที่ต่อกันกับ เจโก้ สิบสอง ด้านหน้านี่แหละก็คือเป็น tarp นะครับ ตัวนี้เป็น System Tarp นะครับ ชื่อว่า Penta นะครับ ก็คือคำว่า System Tarp ของ Ogawa หมายความว่าไง หมายความว่ามันเป็น tarp ที่เอาไว้ต่อด้านหน้ากับตัวเต็นท์นะครับเขาออกแบบมาเพื่อให้ต่อกับตัวเต็นท์เลยนะครับ เห็นไหมครับลักษณะนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราไม่เอาไปต่อเราจะกางไม่ได้นะครับ คือหมายความว่าไม่ไม่ต้องต่อมันก็กางเป็น tarp เดี่ยวๆของมันได้ เหมือนกันนะครับ แต่มันสามารถมันถูกออกแบบดีไซน์มาให้ต่อกับตัวเต็นท์ของเขาแบบนี้นะครับ ก็เลยถึงเรียกมีชื่อว่า System Tarp ตัวนี้ขนาดโดยประมาณนะครับสี่คูณสี่เมตรนะครับ Penta ตัวนี้เป็น วัสดุเป็น Technical Cotton เหมือนกันนะครับ ก็คือไม่อมความร้อนอยู่สบายนะครับ กลางแดดมันจะไม่ร้อนเหมือนพวกโพลีเอสเตอร์นะครับผม โอเคครับ ก็เป็นถือว่าเป็นรีวิวสั้นๆนะครับ ในคลิปนี้ของทาง Family Campground นะครับ พักเบรกระหว่างที่เราไม่ได้ออกไปกางเต็นท์ที่ไหนนะครับ ช่วงนี้ทาง Ogawa Thailand Distributor เนี่ยมาจัดงานเรารู้ข่าวก็เลยตามมาดูกันนะครับ เพราะว่ามีสนใจเต็นท์อยู่หลังหนึ่งด้วยนะครับ ก็ใครที่พลาดงานนี้อย่างที่บอกนะครับ ไม่เป็นไรไปดูที่หน้าร้านของทาง Ogawa Thailand Distributor ได้เลยนะครับ Ogawa Thailand Distributor นะครับ หน้าร้านอยู่ที่ตลาดม้าไม้ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ บางใหญ่นนทบุรีนะครับ อยู่แถวแถวอีเกียบางใหญ่นะครับ ก็เข้าไปที่เพจได้นะครับ Facebook ก็คือ Ogawa Thailand Distributor เลยนะครับครับ ลองสอบถามติดต่อเข้าไปดูได้ ร้านเปิดทุกวันนะครับ เข้าไปได้เลย ลองสอบถามไปที่ทางร้านได้ดูนะครับ ก็ในวันนี้ทาง Family Campground ขอจบคลิปนี้สั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ด้วยนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตาม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ